โอ้เสาร์อาทิตย์อยู่ร้านทำ
จ้ะ อยู่ร้านถ้ำ
โอเค
ไปหาอยู่ร้านถ้ำก็ได้
บ่ออกไปบ่ออกไปร้านทำบ่
หนูบ่
แม่
มื้ออื่น
ไกลกันไกลไกลกันบ่
บ่บ่ไกลดอก
นี่
ใกล้
มันจะกิโลเจ
จากโลครับจากนี่
ๆบ่เบิ่งจักยามีแต่ไปโลด
ไปกับไปเดีย
จ้า
เอามา
เอาก่อนอื่น
เดี๋ยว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 
พ่อมาได้ดิ
พร้อมแล้ว
แล้ว
พ่อควักลาบมาได้ดิ
ใจฮ้อนเดีย
คนปล่อยที่พร้อมแล้ว
อดใจไม่ไหวว่ะเจ๊
ใจบ่ไหว
เอฟ ซี เขามาเบิ้งทางไลฟ์สดหลายๆครับตอนนี้
จ้า
อดใจไม่ไหวเดีย
หัวใจบ่ไหวเรา
อยากปล่อยแห้งแล้ว
แม่นค่ะ
รับมุกดาหาร
จ้า
โอเคครับอ่ะขอบคุณขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ท่านใดๆอยู่
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลับมุกดาหารนะครับ
แล้วรับ
ปล่อยแล้วนะครับ
โอ้ยมาแต่ไก่เนาะ
ครับ
มาแต่ไกลดิ่งจากสุรินทร์
จ้าจากสุรินทร์เลย
จนขาเปขาเคหรอ
ค่ะฝนกระตกน้ำกระท่วม
น้ำก็ท่วม
ฝนตกดีน้ำเนาะ
ลงก็ลง
จ้า
น้ำท่วมบ่ซ้ำใดดอกลงนี่แหละ
หลงทาง
มีอุปสรรคแค่ไหนก็ต้องตามมาให้ถึงนะครับ รับมุกดาหารนะครับ
ให้เจ ที่ไปที่มานะครับ
ที่ไปที่มาของ
รับมุกดาหารนะครับ
ถึงมาจากงวดแล้ว
ที่ไปที่มาคือถึงมาสิบเอ็ดงวด แต่ว่าเพิ่งมาออกช่องเนาะค่ะเราบ่ได้ออกช่องครบทั้งสิบเอ็ดงวดดอกเพิ่งอยากเอามาบอก เอฟ ซี
ค่ะ
ค่ะจากงวดละบุก็ลืมหลายด้วย <laughs> บัดนี้ที่ไปที่มาก็คือพี่สาวเพิ่นไปถือพระอาจารย์อยู่วัดวัดหนึ่งแมันบ่ค่ะก็เป็นวัดป่าวัดบ้านนอกนี่แหละค่ะแล้วบัดนี้เพิ่นกลับไปถืออาจารย์อยู่หันแล้ว เพิ่นนี่มักซื้อเลขซื้อสู้งวด เพิ่นก็บ่บ่ได้หวังว่าสิต้องถึงทุกงวดดอกตามภาษาคนมักเล่นมักซื้อเสี่ยงโชคเนาะ
ค่ะ มักเสี่ยง เนาะจ้ะ
จ้าเพิ่นก็ไปขอนำอาจารย์สู้งวดบัดนี้
ค่ะ
เข้าสู้งวดบัดนี้นะ
คือสู้งวด
จ้าก็มีงวดบ่ถึงอยู่เว้นงวดหนึงแต่ว่าสิเข้าตัวเน้นหรือตัวรองก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
จ้าได้มาแล้วอาจารย์เพิ่นก็ให้มานี่ล่ะแล้วก็เลยถามเล่าแน่ว่าหาลางเทื่อน่ะเล่าให้มาหนูก็บ่ได้นำเป็นหยังคือบ่ได้นำค่ะเจ้าของก็บ่มีโชคบ่มีหยังสินะแล้วก็ให้แนะนำเฮ็ดวิธีนั้นวิธีนี้จังซี่นะจ้าเฮ็ดดวงเฮ็ดหยังจังซี่
เพิ่นก็เปิดเปิดโชคเปิดหยัง
ล่ะแม่ค่ะ จ้าเปิดโชค
เปิดให้
เพิ่นเฮ็ดแต่แต่ต้นปีเฮ็ดเที่ยเดียว
ค่ะ
เที่ยเดียว เพราะว่าสิเฮ็ดปีละเทื่อว่าซั่นแล้วว่าหนูก็ว่าแม่นอีหลีบ่ก็เลยมาซ่อมเบิ่งก็เลยลองเฮ็ดนำเพิ่นงวดที่แล้วนั่นล่ะถือมานำเพิ่นสองงวดแล้วเนาะค่ะ
เพิ่นมีวิธีแนะนำแหน่บ่
ค่ะก็เปิดดวงนั่นล่ะแนะนำของเพิ่น
อ๋อครับ
จ้ากลายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำหรือว่า
ครับ
ขันมักแนวทางก็จังตามแนวทางก็ได้นะคะบัดนี้ อ่า อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าก็มีหลายคนถามว่าเพิ่นอยู่ไสอยู่หม่องใดสินะเพิ่นไปนั่งเอาในป่าอ่าเลขที่เพิ่นได้มาแต่ว่าจันจิลานี่สิบ่ขอบอกหม่องอยู่เพิ่นเนาะค่ะสิขอเอาแต่เลขลับนำพี่สาวมาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็แล้วกันนะคะค่ะนี่คือที่ไปที่มาลับมุกดาหาร
เขามาจากงวดแล้วครับ
เขามาสิบเอ็ดงวด งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบสองจ้ะแต่ว่าผู้ใดก็ว่าสิมาอยู่บ่ตัวเก่าเด็กเพิ่นให้มาสี่ห้าหกสี่ห้าเก้าเนาะ
ไอ้มันแล้วบ่นี่
บ่งวดที่แล้วแหม
งวดที่สิบเอ็ด
อ่างวดที่สิบเอ็ดแม่นจ้ะ
ที่ ห้าหกเนาะ
งวดจ้ะงวดที่งวดที่สิบออกหกห้างวดที่สิบเอ็ดออกห้าหก เอฟ ซี ก็ว่าบ่ได้ตามแล้วเลขตัวเก่าผู้ใดสิมากว่าซั่นก็มาของเพิ่น <laughs> บัดนี้หนูก็ตัดท้ายเล่นอยู่หั่นนะตัดท้ายเอาน้ำเพิ่นอยู่
แสดงว่าก็โชคดีนะครับนะ
จ้า
ครับ
มีโชคมีหยังน้ำเพิ่น
ครับ แสดงความดีใจด้วยนะครับเจ๊นงนะครับ
วันนี้ก็ในใจก็อยากให้เลขเพิ่นแตกทั้งบนทั้งล่างพุ่นละ
ค่ะ
ที่ได้ถึงน้ำกันทุกคนเนาะค่ะ
งวดที่แล้วมีคนถือหลายบ่เจ๊
มีคนถือแน่ป้าปลายบ่หลายทองวดหกห้าแต่ว่าจ้าบัดนี้เคล็ดลับก็คือน้องบอกไปตั้งแต่หลายงวดแล้วก็สิว่าบอกความเก่าเห็นเราก็อย่าปากอย่าบอกไปนี่คือเคล็ดลับ
จ้ะ อย่าปาก
อย่าปาก
ปาก
แม่น
ได้แล้ว
ได้แล้วใส่ถุงส่งไว้ถุงเสียไว้โลด
งวดที่แล้วนี่เจนี่ย่ำคักย่ำหนาว่าจังไดก็อย่าปาก
ค่ะอย่าปากแห้งอย่าปากแห้งสิดังว่าสิ
ดัง
เจเพิ่นกระซีมอยู่ได้ค่ะ เอฟ ซีซีมเจตังแล้วก็ซีม
จ้ะ
เอฟ ซี ทุกคนเนาะเจเนาะ
แม่น
ว่าอย่าปากอย่าปาก
อย่าปากเพราะว่าเป็นเคล็ดลับเพิ่นบอกหลายมันใหญ่ห้างเพิ่นว่า
จ้ะ
จ้ะนั่นละงวดนี้จันจิราพร้อมปล่อยแล้วเด้
งวดนี้
แม่นค่ะ ตามจริงเพิ่นสิมีเลขชุดมาให้แค่สองชุด แต่ว่าเพิ่นอวยหัวขึ้นหัวลงซื่อๆจ้ะเลขวิ่งล่อเอานำอันชุดสามตัวเนาะชุดสามตัวก็ล่อก่อนนะคะได้ชุดสองตัวจ้ะ
วันนี้ตัวเลขที่จะปล่อยก็คือ
ชุดสองตัว
สองตัว
แมนจ้ะชุดสองตัว เอาเตรียมพร้อมแล้วไปจ้ะ
วันนี้จะปล่อย
พี่น้อง
จดเด้อ
อยากเบิ่งแต่โดนแล้ว
เตรียมพร้อมแล้ว
อยากเบิ่งแต่โดนแล้ว
ลงพิมพ์เราก็พร้อมแล้วงั้นเอา
นี่จากสุดครับ
สองตัว
เอาที่เพิ่นเขียน
เว้าก่อนเนาะ
เอาที่เพิ่นเขียนก่อน
อ่าชุดสอง
ชุดสองตัวเห็นแล้วอย่าบอกผู้ใดเด้อค่ะอย่าไปหูแต่หนูกับผู้เบิงเท่านั้นล่ะ เออบัดนี้ ชุดสองตัวมีสองสามสามหกแล้วก็สามเก้า เพิ่นให้มาซ้ำ
สองสาม
สาม
สามหกและ
สามเก้า
สามเก้านะคะ
แม่นค่ะ
เอฟ ซี
เอานี้นะคะ เป็นแนวทาง
สองสามสามหกและสามเก้า
รับมุกดาหารงวดที่สิบสอง
มุกดาหารงวดที่
เอาบัดนี้โชว์โชว์ให้เบิ่งคักๆแน่
ที่สิบสอง
ฟังเราอาจจะจำไม่ได้
ดูตัวเลขนะคะ
นี่
สองสามสามหก
งวดที่สิบสองของมุกดาหาร
เน้น
รับมุกดาหารนะครับเอาพี่น้อง
เน้นไปที่สามเก้า
เน้น
ได้มาแล้ว
แม่นค่ะเพิ่นเน้น
ตัว เลขนะคะ
ในช่องสี่เหลี่ยม
เน้นที่ช่องสี่เหลี่ยม
ค่ะ ในช่องสี่เหลี่ยม
ก็ได้บอกว่าตัวใด
เออไม่ได้บอกว่าตัวใด
เบิ่งเอาเองตัวนอก
ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
แต่ว่าเพิ่นมักออกนอกกรอบเนาะ
อ่ะมักออกนอกกรอบ
เออคือบ่
เพิ่นบอกอยู่บอกว่านี้ว่าอย่าปากคือเก่านี่จังได
อย่าปากอย่าปากในช่องสี่เหลี่ยม
โอ้
อย่าปากอย่าปากในสองสี่เหลี่ยม
ค่ะเอาเห็นบ่ค่ะเห็นบ่
เห็น
แคปแคปเห็นแล้วก็แคปเห็นแล้วก็แคปนะครับ อันนี้สองตัวก่อนนะครับ
เอฟ ซี
สามตัวเพิ่นบอก
เพิ่นบอกว่าในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
ประมาณวันที่สิบกว่าๆเนี่ยค่ะสิบเอ็ดสิบสอง
วันที่สิบเอ็ดสิบสอง
จ้ะ
จักสามสี่หมื่น
จ้ะ
สี่หมื่น
มื้อนี้วันที่หก
เอาสองตัวไปก่อน
อีกหกมื้อ
อีกห้าหมื่น
ห้ามื้อหกมื้อจ้ะ
มีสองสาม
ไปหาสองตัวนี้ให้ครบก่อนเหมือนกัน
ไปเอาอันนี้ไว้ก่อน
เพิ่นสั่งไว้ว่าจังไดก็เจ๊
สั่งว่าอย่าปากแห้ง
งวดนี้
เห็นแล้วนี่อย่าปากแห้ง
งวดนี้ก็เห็นแล้วก็ห้ามปาก
แม่นจ้ะ
เพิ่นให้มาแค่สามคู่แม่นบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
สองตัวสามคู่สองสามสามหกและสามเก้าแสดงว่าสามหกนี่เพิ่นกลับหัวขึ้นเป็นสามเก้าเนาะ
สามคู่ แม่น
จะเป็นหกเก้าตัวเดียวกันนะคะ เอฟ ซี อันนี้เอาสองตัวไปก่อนนะคะ
จ้ะ
เอฟ ซี
เจ๊นง
อันนี้จะเป็น
จ้ะ
นี่ก็ชัดเจนแล้ว
เจ๊นงรักมุกดาหาร
สิบสอง
มุกดาหาร
เอฟ ซี
มีสองสาม
สิบหก
สามหกสามเก้า
สิบหกกันยาหกแปดนะครับ
ขอบคุณทุกท่านทุก
นี่ละอาจารย์เพิ่นให้มา
ปังๆ
เลขลับพี่สาว
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมอ่ะขอแล้วตัวเลข
ค่ะ
อันนี้ครับเป็นต้นตำรับนะครับ ช่วยทาง เอฟ ซี บุญธรรมมึงไงครับ
ค่ะ
ต้นตำรับนะครับสองสามสามหกสามเก้านะครับ
ของแท้ต้องมีเขี้ยวนะคะ
สำหรับ ครับ ตัวจริงแสงจริงครับ
ว่าจะได้มาเจ๊
ของแท้รับมุกดาหารตรงมีเขี้ยวเด้อคันบ่มีเขี้ยวบ่แม่น
ใส่เขียวอยู่หมองไดเจ๊
จ้า
โอ้นั่นบอกผมเพิ่งเห็นด้วยนี่โอ้
บ่อัน เอฟ ซี อัน อันเม่นมาบอกหนูแม่ว่า
ตัวจริง
ของเจ๊น่ะจังอันคันมีเขี้ยวของแท้มันบ่คันบ่ของอันบ่มีเขี้ยวแสดงว่าช่องปลอมมันสั่นมัน
อ๋อ
อ่ะโชว์โชว์อีกนะ
อ่ะช่วยมาทางผีนะครับหมุนๆนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ ซี
สักรอบหนึ่ง
สักครู่นะคะ
ครับ
สองสาม
หมุนมาแล้ว
สองหกแล้วก็สองสามสามหกและ สาม
ไหนเอา
เก้า
เอาเอาของลงพิมพ์มาโชว์หน่อยสิ
ค่ะเอาตัวหนังสือ
เอาของลงพิมพ์มาโชว์หน่อย
ไอ้ของลงพิมพ์โอ้
อันนี้ของลงพิมพ์นะครับต้นนั้นต้นตำรับ
ต้นตำรับ
ต้นตำรับนะครับ
นี่เบื้องนี่ลงพิมพ์นะครับพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
สองตัวมีอยู่สามหางสองสามสามหกแล้วก็สามเก้านะครับรับมุกดาหารส่วนสามตัวนั่นเพิ่นบอกว่ารออีกประมาณวันที่สิบกว่าๆเนาะ
สิบสอง
อ่าวันที่
ประมาณนี้ล่ะ
สิบสองสิบสามเนาะ
ครับผม
มันกับโบกล้าเขียวเพิ่นหลายไหม
ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
จ้า
เพิ่นให้มาตามนี้เอาไปตามนี้ก่อนให้พี่น้องไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปก่อนเนาะ
จ้า
อย่าลืมเด้อพี่น้องเพิ่นว่าของแท้ต้อง
คุณจะเว้าเสียงดัง
มีเขี้ยวโอ้ยบ่ให้เสียงดังพี่น้อง
สองสามสามหกสามเก้านะครับ
ค่ะเยอะปากเยอะปาก
เบาเบาเบา
เอฟ ซี ว่าผู้ให้เสียงดังจักเสียงหยังเชียวอยู่ว่าจังนะคะเอฟ
โอเคครับ
ซีอ่ะก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องแอดมินเนี่ยติดตามหาตัวเลขแนว
โอเคครับตัวเลข
ทางเป็นธรรมดานะคะอาจจะมีหลายเสียงเพราะว่ามีหลายเพจหลายช่องนะคะที่อยาก
พอแล้วครับ นะครับผมขอบคุณเจ๊นงมากครับที่ให้แนวทางนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะแบ่งปัน
เจนุงครับอาจจะขอขอต้นตำรับอีกครั้งครับ เพราะว่าอยากได้เบอร์โทรนะครับ
จ้า
เผื่อ เอฟ ซี นะครับโชคดีมีโชคลาภนะครับ กับเจ๊นงนะครับ ร่วมทำบุญเพื่อหนุนดวงไปด้วยกันนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด หก สอง ศูนย์ นะครับ เป็นเบอร์โทรของเจ๊นงนะครับทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ สาธุนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ